ถ้าเราชอบใคร เขาพูดอะไร เราก็มักจะเชื่อนะฮะ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ และนี่ก็เป็นครั้งที่ 37 แล้วนะครับ ที่เราได้มาพูดคุยกัน ครั้งที่แล้วผมพูดคุยถึงเทคนิค การ influence การขายของให้ได้มากขึ้นนะครับ จากหนังสือชื่อ Influence พูดไป 2 เทคนิคแรกนะฮะ เทคนิคแรกคือ scarcity เทคนิคที่ 2 คือ social proof นะครับ ก็ลองไปฟังย้อนหลังกันได้นะฮะ ครั้งนี้จะมาพูดถึง 3 เทคนิคที่เหลือนะครับ จากหนังสือชื่อ Influence กับ Robert Cialdini นะฮะ ก็เป็นบุคคลที่อย่างที่เคยเล่าให้ฟังที่แล้วว่า หนังสือเล่มนี้เนี่ยใช้กันเป็นคลาสสิกเลยนะครับ ในการขายของใน Marketing ของ Top University ในโลกนี้นะครับ ก็เทคนิคที่ 3 นะฮะ เทคนิคที่ 3 คือ reciprocity นะครับ reciprocity เนี่ยภาษาไทยก็คือ การตอบแทนนะการให้ตอบแทนกลับนะ reciprocity คือถ้าใครให้ของเรามาเนี่ยเรามี tendency เรามีแนวโน้มที่จะตอบแทนเขาเสมอนะครับ เทคนิคนี้คืออะไรนะฮะเทคนิคก็คือว่าคุณเคยเข้าไปในงานพวก free trial อะไรอย่างงี้ไหมครับบอกว่าเนี่ยทดลองดูก่อนนะลองมาเรียนฟรีได้นะ ลองเอาของไปใช้ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย เทคนิคเหล่านี้เนี่ยจะเห็นมากมากมายนะลองเอาไปใช้ก่อน ถ้าไม่พอใจยินดีคืนเงินอะไรอย่างเงี้ย เทคนิคเหล่านี้เนี่ยจริงๆมันมีผลกับคนมากนะครับ คือถ้าเราได้ของมาใช้หรือว่าได้ลองชิม Apple นะฮะอร่อยอร่อยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแบบเนี้ยเราจะมี tendency มีแนวโน้มที่จะซื้อเพื่อตอบแทนเขาแม้ว่าเราจะไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะทุกคนเป็นอย่างนี้หมดนะใครให้ของเราเราจะอยากตอบแทนมากหรือน้อยต่างกัน เทคนิคพวกนี้เนี่ยก็จะเห็นพวก free sample ต่างๆนะครับ ก็คือเนี่ยอะลองชิมดูไหมคะ ชิมดูก่อนตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะพอชิมแล้วชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็อาจซื้อซะหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นให้อะไรซะหน่อยก่อน แล้วเดี๋ยวลูกค้าจะให้อะไรเรากลับมาโดยการซื้อตอบแทนนะครับ มีงาน research ที่น่าสนใจนะฮะอันนี้ก็อาจจะดู extreme นิดนึงครับเขาบอกว่าเนี่ยเราจะเคยเห็นนะครับ คนที่ พวกนี้ใช้เยอะในเรื่องของเขาเรียกว่างานพวกมูลนิธิ non profit เนี่ยจะใช้เทคนิคพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ คือนึกภาพนะฮะงานทหารผ่านศึกนะครับในสนามบินที่อเมริกาเนี่ยจะมีคนจากมูลนิธิเนี่ยนะฮะเดินเข้ามาแล้วก็ติดดอกป๊อปปี้ให้คุณเลยนะครับ คือติดดอกป๊อปปี้ให้คุณที่หน้าอกเลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ขายนะ ติดดอกป๊อปปี้ให้เราก็จะให้เขาติดดอกป๊อปปี้ให้หน้าอกใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะเริ่มพูดคุยว่า เนี่ยนะเขามาจากองค์กรนี้นะ จริง ๆ แล้วเนี่ยดอกป๊อปปี้เนี่ยแทนคุณค่าของสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้นะ มีคนลำบากแบบนี้ ก็อยากให้ช่วยบริจาคหน่อย ประเด็นนี้สำคัญก็คือดอกป๊อปปี้มันติดอยู่ที่หน้าอกเราแล้วนะฮะถอดคืนก็ไม่ได้นะเขาให้เราแล้ว แล้วเขาก็ให้เราจริงๆนะครับ แต่เราจะรู้สึกผิดนะฮะ ก็ต้องบริจาคซะหน่อย อย่างเงี้ย จริง ๆ มันเป็นเทคนิคที่ผมว่า Amazing มากเลยนะเป็นเทคนิคที่เหมือนกับว่า โอ้โห มันทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าไงฮะ มันทำให้เราเนี่ย กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของ reciprocity ที่ไปอีก step หนึ่งนะครับ ก็ บางทีมันก็ดู น่ากลัวนิดนึงนะ คือเราจะรู้สึกผิดขนาดนั้นเลยทำให้เราจำเป็นจะต้อง ซื้อทั้งที่เราไม่ได้อยากจะซื้ออะไรแบบนี้ แต่พวกนี้มันก็เป็นเทคนิคนะครับ มีอีกเคสหนึ่งเขาบอกว่า เขาเนี่ยส่งจดหมายมาให้นะฮะ คือ non profit เนี่ยจะส่งจดหมายไปให้ทั่วเลยทั่วประเทศเลยนะฮะ ข้างในนั้นเนี่ยใส่เงินนิดนึงไว้ ใส่เหรียญนิดนึงไว้ ใส่บาทหนึ่ง2 บาท 3 บาทยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ แต่ว่า ข้างในนั้นก็จะเขียนจดหมายว่าเนี่ยอยากให้ช่วยบริจาคหน่อยเงินเนี้ยเหรียญแบบเนี้ยให้เก็บเอาไว้นะ เป็นเหรียญที่เกิดจากอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น แล้วก็อยากให้บริจาคโอ้โห คือส่งของมาให้ขนาดนี้ แล้วโอ้โหเราก็รู้สึกว่าเรารับมาแล้วใช่ไหมฮะ ก็อาจจะต้องมีคนที่บริจาคเนี่ย บริจาคกลับไป อะไรแบบนี้เป็นต้นอาจจะไม่ได้บริจาคทุกคนแต่มันเป็นเทคนิคนะครับ คุณให้ของใครเนี่ยเขาก็จะ ส่วนใหญ่แล้วจะคิดที่จะตอบแทนคุณฮะพวก free sample ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือมาจากเทคนิคนี้นะครับ เพราะนั้นนี่คือเทคนิคที่ 3 นะฮะ reciprocity นะครับ การให้ต่างตอบแทนนะฮะ ต่อไปเทคนิคที่ 4 นะฮะ เทคนิคที่ 4 เนี่ย เรียกว่า liking นะฮะ liking ง่ายๆครับ คุณชอบใครเนี่ยคุณก็จะมีแนวโน้มที่จะเชื่อคนคนนั้นนะ เทคนิคนี้ใช้กันมาเยอะมากในโฆษณาก็คือ ใช้ดาราที่เราชอบเนี่ยแหละฮะ ดาราชอบอันนี้เราก็จะอยากใช้ตามนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิด มีคุณเขาเรียกว่าไงครับ ดาราคนหนึ่งนะฮะคุณอ้ำพัชราภาอย่างเงี้ย ใช้มิสทีนนะฮะเราก็จะรู้สึกว่าโอ้มิสทีนเนี่ย มันดีเนาะชอบดาราคนนี้อะไรเงี้ยนะหรือว่า ถ้าเราจะซื้อหนังสือวิทยาศาสตร์สักเล่มหนึ่งถ้าเราชอบ น้องเชอปรางอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าอุ้ยน้องเชอปรางชอบหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้น่าจะดีเนาะเราก็จะซื้อตามนะก็คือเราชอบใคร ถ้าเรารู้ว่าลูกค้าเราชอบใครเนี่ยมันคือการเลือกพรีเซนเตอร์มา present สินค้านะฮะอันนี้เป็นเทคนิคที่หลายท่านรู้อยู่แล้วและท่านอาจจะรู้สึกว่าดารามันไม่มีความจำเป็น แต่จริง ๆ แล้ว มันมีผลต่อ psychology คนครับ เราชอบใครเราก็อยากจะทำตามสิ่งนั้น เหมือนกับพี่ตูน เราชอบพี่ตูนพี่ตูนวิ่งเราก็อยากวิ่งอะไรแบบนี้นะฮะมันมีผลในเชิงจิตใต้สำนึกนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ไม่ซับซ้อนนะเขาเรียก liking liking นะครับ ถ้าเราทำให้เขาชอบเราได้เนี่ย เราพูดอะไรเขาก็เชื่อนะฮะ อันถัดไปนะครับอันนี้เขาเรียกว่า liking นะครับ อันถัดไปอันนี้ข้อ 5 นะฮะ อันนี้น่าสนใจ อันนี้เรียกว่า commitment นะฮะ commitment อันนี้จะ น่าสนใจนะครับ อะไรก็ตามที่เราเคยพูดไว้เนี่ย เราจะไม่อยากจะ ฝืนสิ่งที่เราผิดเขาเรียกว่าผิดสิ่งที่เราสัญญาไว้นะฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างว่ามันคืออะไรนะครับ จริงๆเขามีเทคนิคนี้เลยนะครับ มันมาจากการขายของนะฮะลองยกตัวอย่างว่าเรา ต้องขายของสักอย่างเนี่ย โดยการไปเคาะประตูหน้าบ้านนะฮะนึกภาพนะเคาะประตูหน้าบ้านนี่คือเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมาก คือคนเปิดออกมาเนี่ยไม่รู้ว่าเราเป็นใครไม่รู้อะไรเลย แล้วเราจะขายสิ่งของบางอย่างเนี่ย โอ้โหมันมีเทคนิคยังไงนะครับ ก็อันนี้มายกตัวอย่างเลยนะครับ สมมุติ ถ้าคุณขายอ่ะคุณเปิดมาคุณงี้มีคุณเคาะประตูนะฮะคุณเคาะประตูเสร็จปุ๊บ เจ้าของบ้านเปิดมาตกใจอ้าวคุณเป็นใครใช่ไหมก็แนะนำตัวผมชื่อนี้นะครับ แล้วก็เริ่มถามเลยฮะ คุณคิดว่าประเทศเราเนี่ย การศึกษามีความสำคัญไหมครับ ถ้าถามงี้ คนที่ไม่รู้จักกันมาถามนี้เราก็บอกเออใช่ครับสำคัญมากครับใช่ครับบอกโอเค แล้วคุณคิดว่าเด็กทุกคนเนี่ยควรจะมีการศึกษาที่เท่าเทียมกันไหมครับ เราก็ต้องตอบว่า อืมใช่ใช่ใช่บอก อืมแล้วถ้าเกิดคุณมีโอกาสที่จะช่วยเด็กเหล่านั้นได้เนี่ย คุณจะอยากช่วยพวกเขาไหมครับอ่ะอูถาม leading question นี้เราก็ตอบใช่สิมีอะไรฉันช่วยได้ฉันก็จะช่วยอ่ะ บอกโอเค ผมขายหนังสือวาดภาพเด็กครับ ถ้าคุณซื้อหนึ่งเล่มเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกเล่มหนึ่งที่เราจะเอาไปให้เด็กที่ด้อยโอกาสครับ โอ้โห คือนึกภาพออกไหมฮะ เหมือนเราแบบเรา commit ไปแล้วกับหลักการแล้วก็ philosophy เหล่านั้น คือใช่การศึกษาสำคัญนะ การศึกษาต้องเท่าเทียมนะ ถ้ามีโอกาสฉันอยากจะช่วยนะ โอกาสมาถึงตรงหน้าคุณแล้วครับ คุณจะช่วยไหมครับ อ้าวกลายว่า อ้าวต้องซื้อเลยเพราะตะกี้พูดไปแล้วอ่ะเป็นคนดีไปแล้ว ตอนนี้ถ้าไม่ซื้อเหมือนแบบเหมือนผิดคำมั่นสัญญาอะไรเงี้ย นี่เทคนิคนี้ผมคิดเป็นเทคนิคขั้นสูงเลยนะฮะ แล้วก็เวลาการขายเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละคือสิ่งที่ make a difference dialogue เพราะถ้าคุณไม่พูดถึง philosophy ไม่พูดถึงหลักการของมันก่อน คุณเปิดปุ๊บบอกว่าเออผมขายหนังสือครับ ถ้าคุณซื้อเล่มนี้ผมจะเอาไปให้กับนักเรียนอีกคนหนึ่ง มันก็เหมือนว่าเออมันก็มีทางไปว่าเออผมยังไม่ต้องการนะไม่เป็นไร คือมันปฏิเสธง่าย แต่ถ้าคุณเริ่มพูดตัวความเป็นตัวคุณขึ้นมาเนี่ย ว่าคุณเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้นเนี่ย แล้วถ้ามันเป็นลิงก์กับสิ่งที่เราจะขายพอดีเนี่ย ลูกค้าก็บางทีกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะ ผมนึกว่าเทคนิคพวกนี้จริง ๆ แล้วที่ผมพูดเนี่ย มันก็ดูน่ากลัวนิดนึง แต่ว่ามันได้ผลในเชิงจิตใต้สำนึกนะครับเขาถึงเรียกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเทพเลยนะฮะชื่อหนังสือชื่อ Influence นะครับ หนังสือเก่าละ เขียนโดยโรเบิร์ต ชาดินีนะครับ เพราะฉะนั้น 5 เทคนิคที่พูดไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะฮะ มีอะไรบ้างครับ social proof นะฮะ scarcity มี reciprocity นะครับ มี liking แล้วก็ commitment นะครับ 5 ข้อ ถ้าเรามีครบใน pitching ของเราในสิ่งที่เราเขียนไว้ใน marketing message นะครับ ถ้าเรามี 5 ข้อนี้ รับรองฮะ จากที่ขายได้ธรรมดาจะกลายเป็นขายดีเทน้ำเทท่านะครับ ครั้งต่อไปมีเรื่องน่าสนใจมาเล่าให้ฟังแน่นอนนะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast ครับ ฝาก subscribe podcast Spotify แชร์เพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับผม